สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้หลายกล่องวันนี้ ปัดตัว
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่คนครับวันนี้พ่ออูมามิครับ
ครับผม
ครับครับจานร้อยครับ
ครับร้อยพาเลาะพากินพาเที่ยวครับผมร้อยวันแมนโชว์ครับ
ครับผมครับ นายฮ้อยร้อยเมีย
ครับสวัสดีครับ
โอ้หน้าตาโอ้สองคนเขาคือกันใช่ไหม
นั่น
แฝดคนละฟ้าครับพี่น้องครับ
เขาเจ้าเฮงวาอยู่ว่า
ใส่ส้ม
เขาเจ้าเฮงวาอยู่เขาเจ้าเบิ่งคลิปหมู่บ้านเนอะ
เออ
ใส่
อาจารย์
บอก
ส้มผมเดียวกัน
ครับเขาเจ้าเบิ่งคลิปหมู่บ้านโอ้
เอาให้จานร้อยซอยสุกินครับเนื้อตอนนี้ครับนี่ครับ
ครับผม
เอาเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพ
วันนี้ วันนี้ขออนุญาตทงหน้าอาจารย์ร้อยครับอาจารย์ร้อยขออนุญาตซ้อยซ้อยเนื้อสู่อาจารย์อูมามินะครับแล้วก็นายฮ้อยร้อยเมีย
เออ
อืม
สิบเมืองนะครับแต่ว่าอันแรกขออนุญาตเอากันเทียหน้าก็ได้พี่น้องเด้อปาดกันเทียหน้า
เออ
ขันบ่พ่อไปเอาของผมก็ได้ครับ กันใหญ่อยู่
โบราณมันว่าไงก่อน
กันเทียหน้าไง
โบราณมันว่าสิบปีลำเศร้าปีลำบ่
เออ
ครับสิ
กลัวยังมันยามมังเนาะ
ครับผม
ใจพยานครับพี่น้องครับ
เขาขึ้นบ้านอ่า เขาขึ้นบ้านยังได้เห็นหน้าผู้สาวกันเนาะอ่า
เอาเจียวมักเผ็ดหรือเอาเผ็ดเอาเผ็ดหรือบ่เผ็ด
โดนเถื่อ
อาจารย์ มักจะได้จัดการเลยครับผมบ่ยากเลยครับเด้อผมสิช่วย
เอาก่อน บอก ไป มื้อนี้ มื้อนี้ลองซิมสูตรพญามามีครับนี่ครับ
ปาดมีตำบักหุ่งพร้อม
แม่น
อ่าเจียว
ตำแซ่บ
อืม
นี่ครับมื้อนี้เบิ่งสูตรเจียวพญามามีครับนี่ครับ
ครับ
หน้าจานลอยครับมื้อนี้ครับ ข้าวคั่วซองครับ
อันผมซอยซอยประมาณว่าเอาสี่คูณสี่เด้ออาจารย์เนาะ
เอาโลดครับ เอาโลดครับมาตรฐานครับ
อืม
กินนี่เบิดครับ ฝาก เอฟ ซี สู่สู่ทุกคนครับ
ครับผม
ๆฟูมินตำ
อันนี้ใส่หลายแซ่บหลายเด้ออาจารย์
โอ้นี่ของแท้ครับผมครับ
นะ
มันคือแป้ง
ของแถมเมืองเทียม
ใส่หลายแซ่บหลายครับพญามามีเลยครับขันบ่ใส่นี่บ่แซ่บเลยครับ
แป้งครับอาจารย์ครับผม ผู้ลางคนว่าใส่ใส่ผงชูรสหลายมันสิเฮ็ดให้
นะ เออ
ขนร่วง
เอ้
บ่แม่นนะครับบ่แม่นเลยบ่แม่นครับบ่แม่นผมผมความเชื่อนั่นบ่มีแล้ว
ยโมแมนโมแมนโมแมน อ่าผมสิบอกสู่ฟังครับ
ครับอาจารย์
ขุนแผนอยู่เมืองสุพรรณครับพี่น้องครับ
ครับอาจารย์ครับ
อ่าแต่ว่าขุนซ่อนแผนเกิดอยู่เมืองเขมราฐครับ
มีคือวางสันเนาะบัดนี้เนาะ
เบิ่งนี่
อธิบายอธิบาย
เบิ่งในห้อยลอยเมียนะครับนะครับ
อันนี้คือคุณสอนแผนเนาะครับ
ขุนซ่อนแผนครับ
นี่ หลากหลายพี่น้องเอ้ยวันนี้โอ้ดีอกดีใจครับพี่น้องครับที่ทีมงานอาจารย์อูมามิและก็นายฮ้อยร้อยเมีย
เออ
มาเยี่ยมยามทงหน้าอาจารย์ร้อยมาเบิ่งน้องป่าเพราะว่าวันที่ห้าสิจัดงานนะครับก็เรียนเชิญอาจารย์เพิ่นมานำนี่แหละนะครับเอาบัตรเชิญมาแล้ว
อ่า ครับผมครับ อืม มื้อนี้เลยมาเบิ่งบรรยากาศก่อนครับมื้อนี้ครับ
ครับผม มา
มาแซ่บเลยนี่
ป๊อดโถมันคือก้อนใหญ่แต่บัด
เอ้ยน้ำปลามาเลยครู
เนื้อขาหลังตัวนี้
อ่ะน้ำปลา
โอ้น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาขาดบ่ได้เลย
ต้องทาเด้ กินก่อนบ่ได้เด้
เนียนครับ
เดี๋ยวเอฟ ซี มันสิว่า
นี่ครับพี่น้องครับโอ
เอฟ ซี มันแฮง
้ย
เอ้ย
ว่าอยู่
โอ้ยอันนี้อันแนวเสียบมีหน่อยตัวนี้
ไม่ ขันผู้หนึ่งมาน้ำนี่เบิร์ดได้ครับนะครับ
หัวใจ
มันผู้ใดเนาะครับเนาะ
เอาผู้เดียวเลย
ผู้ใดเนาะมานำ
หัวใจวะ
ผู้ใดเนาะมานำเลยเนาะ
คำเดียววะ
คำเดียวได้เผาเท่าครับบ่ให้ผู้ใดได้
โอ
มุนใส่
ครับ
้อาจารย์เบ้าเท้าแล้วครับ
มุนใส่มุนใส่
โอ้เดี๋ยวลืมลืมเนาะลืม
ตับผู้เดียวได้คนนึง
ลืมอันเลื่อนเชิญแล้วมานำเนาะ แต่ว่าช่วงนี้กำลังมีสวนนะพี่น้องนะครับอาจารย์เพิ่นกับ
อืมก็ติดภารกิจ
อาจารย์เพิ่นปีกตัวมา
ลกปลา
อ่า
อาจารย์ปีกตัวมาครับ
พักเที่ยงพักเที่ยง
พักเที่ยงครับพักเที่ยง
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้ว
ครับนี่ก็เที่ยงแล้วกับเมื่อครับ
ครับผม อาจารย์ร้อยเกษตรออกเดินทางนะครับกับอำเภอสมเด็จ
อืม
นะครับวันที่สามจังสิมา
ครับผม
พาทีมงานมาบูรณะแล้วก็ติด
อืม
มาประดับประดางานนะครับมือนั้นนะครับ
อืมครับครับ
เอาขาดไว้ได้ครับนี่ครับ
ครับผม
เมืองคมครับ
นี่ขวดขวดก็มาด้วยครับด้วยกันพ่อพ่อ
เมืองคมเมืองคมบ่ เอาเอาคมเป็นยางเดาเลย
ครับผม <laughs> นี่แหละของแก ผมจนยางเดา
บ่พ่อเอาเครื่องเอาห่อใส่เนี่ยผมแห้ง
แม่ข่าว่ามึงเป็นหยังมึงคือเดาวะนี่นะครับ ผมจนยางเดา
เอาเลยนะใส่แล้วนะ
นี่แหละครับพี่น้องไอ้ความมวนความซื่นครับกลางตรงหน้าคิดว่าว่าซ้ำนี่ยังซ้ำนี่ได้พี่น้อง
เอาผม อ่า
อ่า
การซ้ำนั่นซ้ำนั่นสีซ้ำไหนหรอนะครับ
<laughs> หอยเมืองงานในซ้ำใดวะติ
อ่า สูตรขมสูตรขมยางเดานะครับ
โอ้ย อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆครับบ่ได้มาหากันจักเทื่อ
แมนแมนแมนครับแมน
เนาะครับเนาะย้อนย้อนภารกิจเวียกงาน
เออ
ไปก็ดีต่างคนต่างไป
อืม
คือเก่าล่ะเนาะอาจารย์เนาะเฮาเนาะ
ครับผมแซ่บๆครับ
โอ้ทำได้แตกพี่น้องเลย คือบ่
จังไดจังไดขันไปอยู่เมืองลาวก็จะเอื้อนกันจะลืมเอื้อนกันเด้อ
โอ้ยไปครับอาจารย์
อ่ะ
ตั้งไหนผมก็ถ่าตั้งแต่ด่านไทยลาวเปิดตัวนั้นแล้วครับ จ้ามไผสิเปิดสนอกว่ามันยากนะพยาธิโลกานี่ล่ะว่าซั่นว่าเขาเจ้าว่า
เออ
พยาธิโควิดนี่
นี่นะพี่น้องครับเขาครับ
อืมเขา
ข้าวเหนียวหนึ่งไม้ครับ ฮะ กินน้ำกันนะครับวันนี้ครับแซ่บๆแล้วครับวันนี้ครับ
อันนี้เฮ็ดแบบซาซิมิเลยนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยโอ้ไปไหนเนี่ยเฮา
นี่
โอเคมา
ปาดเนื้อจะได้มาขึ้นนิ่มเลยครับมันสิบ่ละลายในปากคนที
อ่า ยำกรอบกรุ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 บเลยครับ
คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ปาดโถประเภทเนื้อนี่ต้องยกให้ทางด้านอาจารย์เพิ่น
เออ
จานหน่อยบ่มีเนาะใส่จานใหญ่เนาะจานเนาะ
โอ้ท่าท่า
โอ้ตับกหุ่งก็เอามานำบ่ครับนี่
ท่าเจ้าเลยในการเลยเออยื้อเอายื้อเอาเพราะว่ายังมือเงาอยู่
เอา
ตำหอย
เอาเอา
ถึงฮอดในหอยมันบอกว่ามือเงานี่
สาวใดสาวเอา
สาวได้สาวเอานั่นคือถือเขาต้องไปเถ่านั่นคือ
ครับ เอาว่าไปอีกแล้วเนี่ย โอ้ สิบ่เหี่ยวเตียบเตียง ปาดบักพวงสวรรค์ย่ำเศร้าดิ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกัน
นะ
เออเงินคำมีแบ่งปันกันใส่เออให้เจ้าย่าวย่าวไว้คือจะกาขาบเอียน
อ่า เออ
เดี๋ยวจะสั่นคอรอเคเลคือจะก้อยไข่มดแดงเพิ่นว่า เนี่ยของแท้พี่น้องเอ้ย
ของแท้ครับพี่น้องครับ
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขา
เออ
ไปพุ่นพ่อผู้เฒ่ามาพี่พ่อผู้สาว แต่ว่ามาทางนี้บ่ต้องเห็นผู้สาวจักคนอยู่ พี่แต่แม่ลูกอ่อนก็ไปห่าง มืองานกลางเต้นแม่ลูกอ่อนก็ไปห่างมาหลายขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
ขวัญใจ เอฟ ซี
ครับผม
จานไหลครับมันอารมณ์ดีครับอารมณ์มันดีครับพี่น้องครับ
ครับ พี่น้องทาง
เบี้ยวพญา
ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดทางระยองทางมาหลายอยู่ครับอาจารย์ครับผม
เออ อ่าครับครับพอกันพอกัน
นะครับเพิ่นสิมากลางเต็นท์ แบบว่าง่ายคือว่าแบบไอ้ทีมงานนายจอนนี่นี่ละ
อืมครับ
นะครับ
อืม
มาขึ้นกระทักหาไอ้แล้วอยู่
อ่า
อืม
นะครับย่านเพิ่นบ่ว่างก็เลยว่ากันบ่ว่างก็บ่รบกวนได้เด้อสนอกทางด้านนายจอนนี่เพิ่นนะครับผม
ครับ อืมครับ
เออ
เพราะว่าเอาเอาอาจารย์มาบัดนี้เสียเวลาเฮา
เอ้า ใส่หอมเลย เอา
ยาวพี่น้องยาวยาว
เอาเยี่ยเยี่ยเยี่ยเออ
พี่คนเขาขวากระเตรียมมานำย่านว่าบ่พอ
เอาเอา ซอยซอยซอยหอมซอยหอม
เอิดบาดเลย เอาซอยหอมก่อนซอยหอมสีเจียวนะครับ
เอาเจียวหน่อย เอาเอา
มาขออนุญาตบาดข้ามบัดนี้
อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
สันบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย รถโดนพ่อกันเทียพี่น้องนะครับบ่แม่นโดนละเพราะแต่พ่อกันนี่ละว่าง่ายเคยเบิ่งกันแต่ YouTube นะครับ
เห็นเพิ่นแต่ใน YouTube ครับ
ครับผม
เห็นแต่เพิ่นอยู่กับอยู่กับสาวน้อยบ้านแพงหมดนะครับ
เขาซอย
ครับผม
เขาซอยน้องบ่
ติดตามเลยติดตามเลย
โอ้ติดตามแต่
แต่อ้ายซอยจุบ่
โอ้ติดตามแม่นครับแม่นแม่น
อยู่สาวน้อยเนาะครับเนาะ ครับปีนี้ผมได้ลงจากสาวน้อยเพราะว่าสิได้เตรียมตัวไปสปปลาวแต่ว่าบัดนี้เผอิญว่า
อืม
ตานบ่ท่านเปิดนะครับพี่น้องก็เลยได้ได้ไปเฮ็ดงานน้ำลาน
อืม
น้ำผับซะก่อนนะครับช่วงนี้นะครับผม
ครับ เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่กับศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงครับมาก่อนครับ
ครับกลับไปไปเรื่อยๆครับก็บ่ถึงว่ายัง
พอยังบ่มี อยู่แต่กับนักเรียนนักศึกษาครับ
เพราะนี่แหละแนวมากอยู่กับนักเรียนอยู่กับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะได้กันฝากอาจารย์ด้วยนะครับเด้อมือมืองานว่าครับส่วนนักศึกษามานำหลายๆนะครับเด้อนักเรียนเด้อมากางเต็นท์ผู้สาวนะครับ
เอ้
เออมา
ย
เบิ่งบรรยากาศกินบรรยากาศบ้านเฮาบ่ค่อยมีตัวงานแนวนี่
ครับ ครับผมครับมื้อนี้มากินก้อยขมครับพี่น้องครับ
ครับผม
ส่วนนมตั้งหาเอาเด้อครับอยู่ตู้เย็นครับ
โอ้ย เออยังยังอีกก้อนบ่ไงเอาครับบัดนี้
เอา
นมตังอยู่เซเว่นได้นมตัง
เอา อืม
นี่ครับ
ตั้งขวด
เออ
เอาเลยครับบัดพี่น้องอ๋อตำบักหุ่ง
เอาครับ ครับเนี่ยครับเนี่ยเอา
ป้าพี่น้องครับขออนุญาตบาดครับบัดนี้
คนคนเรา ครับผมคนเรารักกันชอบกันต้องกินข้าวครับ
ครับผม
มีโอกาสได้มาพออาจารย์ร้อยกันครับกินข้าวน้ำกันครับเอาตามไป
อืม ป้าผมช่วยทีแรกผมว่ามันตับ
ครับเนี่ย ฮะ
เบิ่งไปเบิ่งมาตับตัวนี้
เอา
คือหมามเนาะอาจารย์เนาะ
พี่น้องครับสี่คูณแปดครับพี่น้องครับ
ป้าตัว ผมมักจังสีนะครับย่ำซอยจูผมเอาตรงตอนนี้ยังจังสีแล้วก็ห่อด้วยเอียงก่อนคันแท่หน้า
เออ บอก อืมได้ไหนเอาจัดการครับจัดการ
เอาจานจานเท่า
เอาเอาเอา
ขออนุญาตครับวันนี้กินน้ำกัน
อืม
กับอาจารย์นะครับ กระทบไหลอาจารย์เลยครับวันนี้ทั้งสองอาจารย์เลยนะครับ
ไป Umami ไปเอามีในเมียกันยอดซอยจุนี่มั้ง
เนี่ย อ้าวนี่คำใหญ่ๆเลยครับสองตอนเลยครับขนาดซอยตอนใหญ่ อื
ผมเป็นตำ
ม ป๊าด
เฮ้ยบรรยากาศ บรรยากาศพี่น้องครับด้านหลังครับ ตาป่าหน้าจานลอยครับมันครับ
ครับ
อืม
ร่มแห้งวีวี
ต้มแห้ง
อ๋อมันคืออะไรบรรยากาศอาจารย์เนาะ
ครับครับ
อืม
อืม
เขาเที่ยง
อืม ครับ
ต้องหย่อใส่ต้องหย่อใส่
ยองหยอกได้ด้วยเนี่ยเพราะว่ามันยังว่าที่ คนมันหลุดลงไปแล้ว
ว้า
ยันยันพี่น้องไ่เห็นนะครับก็เลยย่อลงจะหน่อย
อืม
แต่สุดท้ายต้องใส่หิวได้ป่ะสิ
ครับ
หนักเลยเนาะ
อืมเหนื่อยจะไหนมันคือสด
ขออนุญาตไปกินน้ำไหนอยู่บ่ครับ ไหนบ่ครับ
เหนื่อยจะไหนมันคือสดครับแต่ครับพี่น้องครับนี่
เอามา
ผมอยากสร้าง เอฟ ซี ด้วยครับ มากินน้ำเน่นะครับนี่อดอดใจบ่ไหวแล้ว
อืม แม่บัตรเอฟซีมากินน้ำ
เป็นไงเหรอ
มี
อยู่เบื้องอยู่เบื้องหลังบ่ได้แล้ว
มีเสื้อไฟครับพี่น้องครับอืมอยากกินไหมล่ะวะเอากินกินกิน
อะไรไป
กินไปไทยกล้องต่อ เอฟซีวะครับอดใจว่าไร
ไปเลย
บ่เห็นปากดีอืม
ตรวจแจ้มาเลย ใช่ป่ะ
ออกขมๆนัวๆครับแซ่บๆ
อืม
อืม
โอ้ตอนใหญ่ขนาดนะครับ ซอยตอนใหญ่นะครับ
ฝีมือพันฝีมือพัน
ฝีมือจันร้อย
น่ะ ยกให้จานลอยเอ้า
เอา จวดจัด
เต็มปากเต็มคำ
น้องไส้หลามาเล่นท้องหน้าน้ำ บเด็ดกิน
เอฟซี เอฟซี เอฟ ซี
เอฟซีเอฟซีมันอยากมันก็เลยมาดุดน้ำ เพิ่นก็มีช่องคือกันล่ะช่องอีหยังก็พี่แสบทีวีเพิ่นนะครับ
พี่แซดทีวีนะครับผมก็มีคือกันนะครับช่องน้อยๆแบบเบาะแบบเบาะครับ
อืม ครับ ทีมงานเฮ็ดน้ำกันกับจัดร้อยตะกี้นะครับน้องไส้
อืมอืม
จัดไปน้อง
ครับ
เอา
ครับ
ลึกรอยจานห้ามไป น้องเพิ่นก็เก็บบรรยากาศเบื้องหลังอยู่ข้างบน
ครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปเบิ้งให้นะครับ ให้ไปกับให้ไปเข้าไปให้เป็นกำลังใจผมเนี่ยครับ เพราะว่า
อื
เฮ็ดมาดุนแล้วครับ
ม
ผู้ติดตามกำลังสามพันนี่แหล้วครับ ไปซอยกันนะนะครับมา ว่าแล้วเพิ่นมากระสีหัวครับเพิ่นนี่
ฝากน้อง
ของแท้ตัวของแท้
ฝากน้องคนน้ำนะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี สุขุมต้นครับอยู่น้ำกันครับอยู่น้ำกันเอ้ากระถินตัวนี้
สามพัน กระลิ้นลืมดิ
โอ้ เนี่ยเอา
อืม
กับเจ้าครับ
โอ้ นี่นี่คันเทหน้านะอาจารย์คันเทหน้านะครับนี่
เอา เอาไหมใส่หน้า เอาไหม
ขากินหัวคันเทหน้าพร้อมนะครับเนี่ย
อืม
เนี่ยคัดให้คัดสรรเลยเฉพาะเลย ตอนบักเอียดเลย
นะครับ
ครับผม ตอนบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
คัดงามๆเลยว่าติ
แต่ว่าตัวนึง
คัดงามคัดลายมือว่าติ
เอาเข้ามาอืม
เอานาง
เอาไหม
โอ้ที่ว่าผมบกล้าเขามาอาจารย์มันกรีดเพิ่นนะนะครับ
ยับเอากันยับ
เกรงใจ
เอา
เอากัน
นะครับเกรงใจนะครับ
กันเอากันเอากัน เยี่ยมกันเยี่ยมกันเยี่ยมกัน
บ่หนึ่งนั่งสี่คือว่าบ่
เดี๋ยวจะหน่อยจะหน่อยเสียลงสาเนาะ
ครับ
คนจะลงสาครับบรรยากาศ
ครับผม
จานร้อยคนจะลงสาน้ำครับ
โอ้ตอนใหญ่ตอนใหญ่ ยำกระซิบเลครับ ต้นบางใหญ่หนูมาเป็นอันกระเบื้องกระหลวน
เอ้าหน่อย นี่ครับบรรยากาศ
ว่านั้นบ่
กินตรงไหนตรงหน้าครับ
วัฒนัทครับ
อ้าวขึ้นลูกออกแล้วครับจานครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อยู่ข้างล่างซิมซิมซิมตำบะฮุ่งก่อน
นี่คือภาพบรรยากาศครับหน้าจานลอยครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมากครับแวะมาได้ครับ บรรยากาศการดูการกินกับแบบธรรมชาติครับพี่น้องครับเป็นร่มบรรยากาศแต่กำลังเกี่ยวเขากำลังแล้วก็มี บางกลุ่มครับกำลังเกี่ยวเขาอยู่ ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขนครับติดตามตั้งจานลอย
ครับ
ทั้งสองน้องประนำนะครับผมพออยู่มามีก็เยี่ยมกันครับนี่ครับ
ครับและก็พี่แซดทีวีนะครับ
อ่า
เอาโอเค เดี๋ยวตัวนี้จะไปควันเอา อาจจะเสียร่วม ร่วมหนึ่งซะก่อนเอาร่วมทีมงานซะก่อน
ครับ
เดี๋ยวไปคัดก่อนเอาด้วยกัน เอาดึกเลยนะครับมาเด้อบัดนี้เด้อ
เอาแซ่บครับมาเอ้ยครับ
เออเถอะพี่น้องเลย
อ่อนเหนือยังคือเก่าครับ
ประกันสุดหนึ่งครับพี่น้องบัดนี้
อ่า
แดงแดง
โอ้ยคันซ้อยตัวหน่อยพอได้ตัวครับอาจารย์
อ่า
ซ้อยตัวหน่อยมันจะเข่าเขียวครับ
เอาตามมาเลยนะ
ครับผมนี่
เกรงใจแท้ตามเลยครับเอาไว้กันนะ
เออตัว มันหน่อยหลายนี่แล้วครับมันก็เลยเกรงใจครับผม
เออ มานะ มาหน้าจานลอยครับ
ครับผม
แซ่บๆครับตอนใหญ่ครับนี่ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
เนาะ
เก่งใจเจ้าภาพบ่
โอ้เกรงใจเจ้าภาพไม่ต้องเกรงใจนะครับเด้อเดี๋ยวเจ้าภาพสิตึกแหให้อยู่ครับ เดี๋ยวสิพาอาจารย์ตึกป่ามากินน้ำนะครับพี่น้องครับ อืมเอาเมื่อตอนนั้นแม่บ้านน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับบรรยากาศมันน่าเป็นครับ
ปลาใหญ่ซ้ำถังไปคือว่าบ่วานลงไปคือประจมต้องเที่ยวบ่ปลาบ่เอามาให้แม่ถังน้ำบ่
นั่น โอ้ใหม่ๆสดๆพี่น้องไอ้เนื้อก็ดีครับขนาดเลยแต่บางฮุงก็มีอยู่แล้วแล้วมาขัดกันกับเนื้อเนาะ
อืม
เพิ่นอาจารย์เพิ่นจะกินแต่บางฮุง
อืม ทำคงแซ่บ
นี่ครับ
ครับผม
คนขวางเบิ่นแหละครับยังแต่คนขวางอยู่นี่นะ
อืม ซับพ่อสมซื่อมันเนาะนายฮ้อยร้อยเมียน่ะสมซื่อเดียว
เมียน่ะผู้เข้าผู้เดียวเลยครับ
ครับผม
เพิ่นนะครับบ่พอลอยบ่เอาไม่ยอมครับ
โอ้ครับครับครับ
โอ้ยขัดเมียอย่างนี้เมีย
อายุบ่เฮือนไหนบ่พอลอยมาร่วมกันบ่ ร่วมกันสองคนบ่
เออ
จานลอยเขาเราดูฟังครับขัดเมียขัดแม่อยากได้เมีย
ครับครับอาจารย์ ครับผม
แม่มาสิบ่ไปขอเมียให้ก็เครียดกันนวลแม่เมื่อกายหน้าผาก
ครับ ครับ
เมื่อกายหน้าผากรีบไปรีแม่มันไปรีอยู่ที่หังก่อสารน่ะ
โอ้ มันก็รีบมา
ประวัติความเก่าความเดิมเพิ่นเป็นจังซี่ครับตัวสิได้เมียนั่น้เมียโอ้ยยากผู้เฒ่าไปขอน่ะ
โอ ประวัติเมียน้อยร้อยโลเนี่ยบอกครับผม
พี่น่าลอยเมียบ่เอาน่ะไม่หอยลอยเมีย
โอ้เมียน้อยร้อยเมีย โอ้ ประวัติแสดงว่าได้การเติมอยู่
อื ม
ว่าเป็นอันอายุอายุเมียร้อยว่าเป็นว่าได้แต่เมียร้อยคนตัวนี้ เมียน้อยอันยังว่าได้ห้อยร้อยเมีย
อืมหอยลอยเมีย
เอออายุเด้ว่าซั่นว่า สิทิมก็ทิมบ่ได้ว่าเมียเป็นเป็นหมู่กับเมีย อย่าทิมเด้อหมู่แม่เด้อว่าซั่น
ขัดดักได้
ครับได้เลย
เออ
อย่าถิ่มอย่าปลาบ่
อืมแม่ว่าเอาอยู่บ่แม่ว่าเอาอยู่บ่
ไม่ได้สิหาเติมบ่ติ
แต่พี่น้องสงสัยว่ามัน นายฮ้อยร้อยเมียน่ะคือร้อยร้อยเมียน่ะคือหยังว่าเมียน่ะคืออายุฮอดร้อยแล้วพี่น้องครับ ป๋าบ่ได้เพราะ เพราะเมียฝากแม่ฝากไว้ อย่าถิ่มหมู่กูเด้อว่าแต่แม่ ไปใส่กันยากแต่เดียวเดียวเนาะอาจารย์เนาะยากแต่น้ำมัน ยากแต่น้ำจันเสียเสียดเปลือกหาดเพิ่นนั่นแหละ แกนคูนมาสั่นตัว อ่ะอันนี้เบาน่วงหัวมวนพี่น้องเอ้ยนะครับทงหน้าอาจารย์หลอยคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยวันนี้ขอบคุณอาจารย์ได้หลายนะครับเด้อที่มาเยี่ยมมายาม
ครับผมครับครับผมครับ
นะครับทั้งอาจารย์นี่นํนะครับผม อาจารย์อูมามิอาจารย์นายฮ้อยร้อยเมีย
อืม
นะครับผมทีมงานอาจารย์เบ้าเท้าแต่ว่าเพิ่นติดภารกิจเพิ่นบ่ได้มานำมื้อนี้นะครับก็เลยมา จวดจัดกันสาม สามคนเฮามื้อนี้นะครับเพราะว่าวันที่ห้าเสาร์ที่ห้าธันวานี้อาจารย์สิมาร่วมงานนำ
ครับ
นะครับเนาะขออนุญาตขึ้นร้องเพลงให้จักเพลงสองเพลงหน่อยเด้อ
โอ้สิลองได้บ่ครับ
แล้วลองเป็นอยู่เพียงหนึ่งครับเพียงภาษาไทยแล้วลองได้อยู่
ครับผม นี่ ดังแง่งว่าเพลงนี่
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
แล้วเอง
โอ้เพลงนี้แน่นอน ดังที่น้อยจนใหญ่ยังสิดังต่อไปอีก
โอ้ย
นะครับผม
เรียนมหาลัยบ่เนี่ยก็ได้ร้องพร้อมแล้ว
เอาพี่น้องเอามาจู้จู้ครับอันนี้
ครับ
มีแต่ตอนใหญ่ๆพี่น้องเลย
จริงๆแล้วผมว่าเนื้อนักเขมราชเท่านี้เนื้อแดง
ครับ
เนื้อมัน เนื้อมันแดงแบบ
อืม
ผมไปเจอเพียทั้งกรุงเทพนี่ว่ามันคือผ่านเฮาเด้
ครับ
เพียเขาเจ้ามันเป็นจังไงบ่เป็น
มันมันมันเป็นเพียน้ำ
บ่เข้มข้นอ่ะ
ครับเพียน้ำ
น้ำใสๆ
แต่ว่ากันเพียบ้านเฮานี่ครับคนๆครับ
อืมข้นครับมา สูตรเข้มข้น ผมบอกบอกว่ากินเผ็ดนะได้บอกเอฟใส่เผ็ดจานร้อยมาเผ็ด
อืม
พริกหน่วยหน่อยนะ
อืม บอกพี่ของพ่อยาวีเด้ออยู่กลางบ้านพ่อยาวีเรา กินจังซี่เลยครับบอกพี่
ส่วนหมกผีว่าดิ
พริกหน่วยผม
อืม
ลูกโดดนี่นะ
กินละโดดบ่
โอ้คักหลายพี่น้องคักหลายเลย สุดยอดสุดยอด
อยากลงน้ำมาเรื่องไหนก็เห็น
อย่าลงน้ำเลย
อยากโดนลงน้ำมาเรื่องไหนก็เห็น
ว่าซื่อๆซะตอนนี้อาจารย์ซื้อเนื้อมาเนี่ยผมกินลาบปลามาแล้วมันก็เลยมาตืมกันมันก็เลยกินบ่ได้หลายพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแต่ว่าพวกกินได้หลายอีหลีกับผู้เลี้ยวอาจารย์
ว้า
อาจารย์ใหญ่แล้วผู้แล้วอาจารย์บ้าเท่าผู้แล้วครับกินได้หลายแห่งตัวนั้น
แม่น
ผมยอมรับเลยตัวนั้น
ยอมยอมยอมผมก็ยอมเหมือนกัน
ครับ
คำใหญ่
คำใหญ่
ทำไง
หมากยังนะหมากมะลาเนาะเรากินเนาะครับมะลาขี้นกนี่มะลาหน่อยโอ้ยขมติวแล้วครับ เรามาขมแห้งอยู่
เนี่ยจังเหมยชื่อเครื่องเอาห่อไปฝากเราอยู่
อืม
ยังขมแห้ง
คำเขาคำหนึ่งหูดเครือก็ห่อหูดจ้า
บ่แมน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  ผมว่าแต่หน่อยเป็นหยังเรากินขมได้
ครับ
ผมว่าแต่หน่อยแล้วสิออกนมนี่แมวคือของห่อท่านมบ่นะ
แม่นครับสมัยโบราณเนาะอาจารย์เนาะ แม่นสมัยเครือก็ห่อท่านมลูกก็จะไปดูดนมผมก็สิอ้าแต่ว่าเหล้านี่ก็สิบ่สนใจผมว่าก็สิใส่อย่างเดียวเลย
มาทำไหนเนาะ
เออ
มาทำพญาอุมามีเด้
ฮะ
พญาอุมานีเนี่ยออกนมปอชีได้แม่วะ
ฟาดบางทีพี่น้องเอ้ย
ออกนมปอชีได้แขวเต็มปากแม่วะ
ทีมงานนี่ขนาดซอยจุอยู่ท้องหน้ายังเว้าพื้นเล่านะครับพี่น้องครับกินซอยจุเว้าพื้นเบ้าเท้าว่าซั่นโอ้ยอาจารย์เอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่เด้อสองคนบ่เกี่ยวกับผมนะอาจารย์
ไปอุมามี ไปอุมามีแล้วแล้ว
อืม
ไปอุมามีนั่น ออกนมมาสั่นแม่ว่าปอชีพันไหนออกนมอยู่ทำไมอุมามีแขวเต็มปากอยู่มาสั่น
อืม ฟาดตัวปอซีบ่ทันออกนุ่มอยู่
อืม
เพิ่นไหนท้ายาว่าลูกค่ำนะครับคุณ
ก็มาเรื่องนมเขาก็ต้องดูดนะเนาะ
ครับ
อืม
นั่น นมนี่จับซื่อๆก็มีแห้ง แช่ตู้เย็นไว้นะครับไปจับเย็นนี่นะเย็นมือนี่นะ
อืม
น้ำมันร้อนแต่ว่า อืมหอมหอม
ครับ
หอมสดสด
ครับครับ
หอมสดสดตัดกระตับ บกฮงแซ่บๆเผ็ดๆเอาบัดนี้สิขออนุญาตลงหนองนะครับอาจารย์มานี่
เนาะ นั่นเลย น้องครับเอ๋อ
คลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับผมพ่อใหญ่มามีครับผมครับ
ครับผม ครับผมหลอยวันแมนโชว์ครับพี่น้อง
ครับผมครับขอบกับทหารและเมียครับ
ครับผมอ่ะขออนุญาตบัตรครับ
ขอบคุณคำว่าสวัสดีนะครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลงหนองปลา